เห็ดต้มน้ำปลานะ กินคู่กับแกงเต้าหู้
กินลูกโดดด้วยพริก
เข้ากันดีดี
두부 조림. 이거 이렇게.
와.
맵다.
아, 맵다. 와우.
고춧가루 너무 많이 넣었다. 맵다.
맛있어. 맛있어.
맵대. 잘해?
잘해요. 이거 이렇게 먹어. 레몬 넣어. 고추.
많이
됐어, 오빠. 됐어요.
옥수수 줘.
<laughs> 안 돼.
아, 레몬 냄새. 와, 미쳤다.
먹어봐.
뭐 이거 봐.
Good, good, good.
엄청 뜨겁다.
เห็ดต้มน้ำปลานะ กินคู่กับแกงเต้าหู้ เข้ากันดีดี
เดี๋ยวกินให้ดู กินคู่กับแกงเต้าหู้ กินลูกโดดด้วยพริก เข้ากันมาก